เลิกแล้วค่ะ
เอออันนี้คือนานหรือยังนะเพราะว่าจริงๆหลายคนก็จับตากันมานานแล้วนะ
ก็ แมทจะเล่า detail คร่าวๆดีกว่า เพราะว่า ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวประเด็นมันก็จะถูก แต่งขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะว่าเท่าที่ฟังหรืออ่านข่าวมาหลายๆวันก็มันมักจะมีเรื่องไม่จริงเยอะนะคะ ก็ แมทเนี่ย เดินออกมา ลองเดินออกมาตั้งแต่ธันวาคมปีที่แล้วแล้ว แต่ว่าก็ มัน การเลิกกันมันไม่ใช่แค่ว่าเอ้ยเธอเราไปแล้วนะบ๊ายบายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ออกมาได้เลยใช่ไหมคะมันก็มีหลายๆอย่างที่เรายังมีร่วมกันทำร่วมกันสุนัขหรือว่าร้านไอติมอย่างที่ทุกคนทราบอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นเหมือนแบบความสัมพันธ์ที่ ยังค้างๆคาๆก้ำๆกึ่งๆอยู่แล้วก็ จนถึง รายการแฉที่แมทต้องออกตัวไว้ก่อนเลยว่าที่แมทยังบอกว่าไม่เลิกเพราะว่าคือเหมือน คุณป๋าแล้วก็พี่สงกรานต์แล้วก็ทางบ้านพี่สงกรานต์ที่แมทพูดตลอดอันนี้คือเรื่องจริงว่า ครอบครัวเตชะณรงค์รักแล้วก็เอ็นดูแล้วก็ให้ความเมตตาแมทมากๆทีเนี้ยพอการที่เราจะบอกว่าเลิกอ่ะคือแมทว่าทุกคนเข้าใจสถานการณ์ของแมทดีว่า แมทน่าจะต้องโดนถล่มอีกรอบแล้วก็คือทุกคนน่ะรักแมทแล้วก็เป็นห่วงแมทเลยแบบว่า ลองดูก่อนไหม ว่ายังพอไหวไหมหรืออะไรยังไงแล้วก็ทุกคนให้ความเมตตาแมทโดยการออกมาช่วยปกป้องค่ะซึ่งสิ่งที่ปกป้องนั้นเป็นเรื่องจริงนะคะค่ะแมทก็ยังยืนยันความสัมพันธ์กับพี่ภพว่าเป็นแค่พี่น้องเป็นแค่เพื่อนกันค่ะ
จุดที่เราบอกว่าไม่ไหวแล้วอะ ไม่ไหวแล้วแหละจบเลยคืออะไรอะคะ
คือมันเป็น detail เล็กๆน้อยๆอะค่ะ detail เล็กๆน้อยๆของคนสองคนที่โอเคพอมาถึงจุดหนึ่งแล้วเราก็รู้สึกว่าเราต่างพยายาม กันได้พอสมควรแล้วค่ะ
อย่างคำว่าลองในตอนแรกอะค่ะมันเป็นการคุยทั้งสองฝ่ายไหมครับว่าเราจะลองห่างกัน
ก็จริงๆเริ่มแรกแมทก็ ไม่ทันได้คุยด้วยอาจจะเป็นอารมณ์ของแมทตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็แต่ว่าหลังจากนั้นได้มีการเคลียร์กันไหมครับแมทว่าแบบเออจะได้จบสวย
จริงๆมีการ
แมท ไม่ค่อยได้คุยกัน แมทไม่ค่อยได้คุยกันแล้วก็ทุกครั้งที่คุยกันมันมักจะจบไม่ลง
อืม
ค่ะ
ๆแสดงว่าหลังจากที่เราตัดสินใจเดินออกมาก็ยังไม่ได้มีโอกาสคุยกับพี่สงกรานต์เลย
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็สรุปเลยว่ามันคือการเลิกกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วทางคุณพ่อพี่สงกรานต์เขามีการยาใจอะไรยังไงบ้างเปล่า
จริงๆแล้วมันมี
ช่วยเป็นกาว
เออ เป็นกาวไหม
ก็ คุณป๋าไม่อยากให้มันเกิดเรื่องไม่ดีกับแมทคุณป๋าก็พยายาม
เหมือนพยายามเคลียร์ใช่ป่ะ
เชื่อค่ะค่ะ
อย่างจุดตอนที่แมทตัดสินใจอะค่ะแมทก็อาจจะรู้อยู่แล้วว่าแบบถ้าเกิดเลิกอะไรอย่างเงี้ยแมทอาจจะมีกระแสเรื่องเกี่ยวกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยกังวลตรงนี้บ้างไหมตอนนั้น
กับ
คือตั้งแต่ตอนที่ตัดสินใจได้จนถึงตอนเนี้ยค่ะแมทไม่มีอะไรกังวลเลยค่ะแมทรู้สึกแมท โอเคเราได้ทำในสิ่งที่ ถือว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นความสุขของเรา
กับการที่เราเลือกเดินออกมาในครั้งนี้พี่แมทขาเราต้องใช้เวลาในการแบบรวบรวมสติมันนานแค่ไหนคะรวบรวมทุกอย่าง
รวบรวมเยอะมากค่ะรวบรวมเยอะมากอย่างที่บอกคือมันไม่ได้เป็นอะไรที่ง่ายๆอะค่ะอย่างเช่นแบบที่แมท
อืม
worry ที่สุดก็คือแบบเรื่องร้านไอติมเพราะว่า พี่เขาตั้งใจทำให้แมทมากเลยค่ะแล้วก็แมทก็ตั้งใจรับผิดชอบหน้าที่ของแมทอย่างดีที่สุดคือแมทก็ทำจนถึงวันที่ แมทรู้สึกว่าโอเคแมทสามารถส่งมอบงานต่อให้กับคนอื่นได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าตอนนี้ร้านไอติมที่แมทก็ไม่ได้ดู
แล้วร้านอะ
ไม่ค่ะ
ก็คือเรียกว่าออกมาจากตรงนั้นแบบ100%
ใช่เกรงใจพี่เขาต้องให้เขา move on ไงเราก็ต้องออกมาถ้าเราจะไปอยู่แบบหน้าสลอนต่อไปมันก็ไม่ได
อ่ะ
้
พี่แมทรู้สึก
แมทพี่ถาม
มี
เสียใจหรือ
ที่เรา
มือที่สองหรือคนที่สาม
เสียดายกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้แค่ไหนครับ
ไม่เสียใจเลยค่ะไม่เสียใจแล้วก็ไม่เสียดายเพราะว่าพี่สงกรานต์
อืม
ให้แต่สิ่งดีๆกับแมทเสมอมาแมทยังคงยืนยันคำเดิมว่าพี่สงกรานต์เป็นฮีโร่สำหรับแมทคือพี่เขาสอนแมทหลายๆอย่างแมทโตขึ้นแมททำธุรกิจเป็นก็เป็นเพราะว่าแมทเรียนรู้จากงานพี่เขาค่ะ
ที่เราออกมาพูดเพราะว่าเขา move on แล้วใช่ไหมแบบเอ้ยอยากให้เขาได้เปิดตัวอย่างชัดเจนอะไรแบบนี้ด้วยหรือเปล่า
ที่ออกมาพูดวันนี้เหรอคะ
ค่ะ
ใช่
เพราะว่ามีงานค่ะ
<laughs>
<laughs> เพราะว่ามีงานค่ะ
แต่ว่ามันก็มีวลีอยากเกิดก็เปิด
ไม่เกี่ยวกับ
ก็เปิดมา
มา <laughs> มันก็ไวรัลนิดนึงใช่ไหมมันความหมายมันถึงไหนยังไงนะ
ก็ทำอะไรทั้งทีมันก็ต้องไวรัลต้องหวังผลไหมล่ะ
เออ
ไม่คือแซวเล่นคือพี่ๆย้อนกลับไปอ่านคือแมทเป็นคนแบบว่าแคปชั่นกวนอยู่แล้วแล้วคือวันนั้นมันมักจะเป็นดวงที่จะทำให้ดิฉันไวรัลอยู่ตลอดเวลาก็คือแบบ
มันจังหวะแบบโป๊ะชึ่งมาก
จังหวะ
ใช่ อะไรอย่างเงี้ย
แล้วจริงๆมันมีนัยยะไหมคะที่เราแบบว่า
แต่จริงๆมันเกี่ยวกับ
ตามไอ้นั้นเลยค่ะก็คือแบบถ้าคือมันเป็นภาษานักเลงอะ
เออ
อยากเกิดก็เปิดมาหมายถึงแบบอยากจะตายก็แบบเข้ามาสู้กันอะไรอย่างเงี้ยคือ
ก็คือยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวกับผู้หญิงคนนั้นที่มีข่าวกับสงกรานต์ใช่ไหมแคปชั่นนั้น
ผู้หญิงคนไหนดิฉันจะโดนฟ้องหรือเปล่าฉันฟ้องคนไปเยอะมากเลยนะฉันจะโดนเอาคืนไหม
บ่อน้ำแดงบ่อน้ำแดง
เออ
มอน้ำแดง
อันนี้แม่ค่ะแต่ว่ามันเกี่ยวกับมือ
ไม่เกี่ยวกับที่ว่ามี
ไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ
ที่สามใช่ไหมคะ
ไม่เกี่ยวค่ะ
อยาก
แต่รู้หรือเปล่าว่าพี่สงกรานต์เขา move on อะไรอย่างเงี้ยมี
มีข่าวนี้
เห็นค่ะเห็นอยู่แล้วข่าวดังมากตอนนี้ข่าวกบแมทมากอยากให้กบนะ
ข่าว เออ
มันเลยเป็นที่มาที่แมทไปเขียนโน้ตขอเพลงว่าเธออกหักค่ะ
อ๋อ ใช่ค่ะอันเนี้ยเกี่ยวเพราะว่าแมทน่ะชอบแซวตัวเองคือเวลาแมทมีข่าวหรือแมทถูกแบบเป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ยคือด้วยความที่อยู่กับเพื่อนสนิทเนาะเราก็จะแบบว่าแซวกันเองอะแซวตัวเองเหมือนที่ผ่านๆมาที่แบบ
อ่ะ
อยากจะหยิกมือตัวเองหลายทีก็คือแบบเราเป็นคนแบบสนุกสดใสเฮฮาอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเพื่อนเขาก็บอกว่า วันนั้นเรารู้อยู่แล้วว่า วงที่เล่นบนนั้นน่ะเขาจะเล่นแต่เพลงภาษาอังกฤษ
อืม
เราก็คือแบบแซวกันเล่นแล้วก็ยื่นให้เขาซึ่งนักดนตรีเขาก็ขำมากๆเพราะว่าคือเราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาไม่เล่นเพลงภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นสนุกๆค่ะ
ใน
กับรักครั้งนี้พี่แมทครับให้อะไรกับพี่แมทบ้าง
แบบที่ทุกคนได้เห็นเลยค่ะ
<laughs> ในส่วนของความสัมพันธ์ของพี่สงกรานต์หลายคนอาจจะอยากรู้ว่ามันมาตอนที่จบแล้วหรือว่าระหว่างทางที่ยังคาราคาซังอยู่
อันนี้ต้องถามพี่เขา แมทไม่รู้ detail เลย
แต่แมทเห็นข่าวใช่ไหมคะว่ามีการโยงว่ามีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างที่บอกเลยต้องถามพี่เขาเพราะมุมมองในเรื่องของมือที่สามของแมทกับพี่เขาอาจจะไม่เหมือนกันหรือเปล่า
สำหรับเราวันนี้ move on ได้100%แล้วใช่ไหมดูเหมือนครั้งนี้แบบคุณแมทแบบว่าตอบเรื่องความรักได้สดใสเวอร์
ดีมากๆค่ะ
แสดงว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาที่เราเห็นไลฟ์สไตล์แมทต่างๆคือช่วงพักใจไหมครับ
คือ ขอแก้ตัวนิดนึงได้ไหมคะที่ผ่านมาคือทุกคนจะเข้าใจว่าแบบ
เออ
แมทไป ไม่มีงานไปอยู่ที่นั่นไปให้พี่สงกรานต์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยแมทต้องขอแบบว่า defend ตัวเองเรียกร้องความยุติธรรมให้ตัวเองนิดนึงคือแมทไปอยู่ที่นั่นแมทไม่เคยได้รับเงินเดือนหรืออะไรหรือว่าทุกอย่างร้านไอติมที่สงกรานต์ตั้งใจสร้างให้ทุกอย่างค่ะแต่ว่าทุกอย่างในนั้นแมทก็มีส่วนร่วมเหมือนกันนะคะก็ แมทไม่ได้ทิ้งงานละครไปเพื่อไปอยู่ที่นั่นแต่มันกลับกันคือหมายความว่าแมทต้องไปอยู่ที่นั่นแล้วมันลำบากในการที่จะต้อง เข้ามาทำงานหรือรับงานได้เท่าเดิม แบบนั้นมากกว่า
แล้วที่แมทไปเที่ยวเป็นต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยช่วงนั้นเป็นช่วงพักใจ
ช่วงนั้นก็
ช่วงที่ผ่านมาเลย
คือจริงๆตั้งใจไปเยี่ยมคุณพ่อเพราะว่าไม่ได้เจอมา4 ปีแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าต้องรีบไปเพราะว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้แมทก็กำลังจะมีละครแล้วพอเปิดกล้องแล้วเราจะรู้ตัวว่าเราจะต้องถ่ายยาวๆแล้วเราจะไม่ได้มีเวลาไปนานขนาดนั้นอย่างเงี้ยค่ะก็เลยต้องรีบไป
แสดงว่าตอนนี้แมทก็100%สดชื่นไม่เสียใจเออ
สภาพจิตใจสภาพจิตใจลูกโอเคใช่ไหม
โอเคมาก
แม่พี่ถามอีกนิดหนึ่งเพราะว่ามันเป็นจังหวะที่
เข็ดไหมคะแมทคะ
เออ
กำลังมีข่าวกับพี่โพอีกแล้ว
คาบเกี่ยวมันไม่
อะไรนะคะ
ที่ว่ามันมีข่าวกับโพอีกแล้วไปดูเขา
เคลียร์ อ่า
วันนั้นไม่ได้นัดกันบังเอิญเจอจริงๆสาบานเลยพอหันไปแบบอุ๊ยคุณพกอยู่กับใครเอ่ย
อ่า
อุ๊ยทิ้งบอมหรือเปล่า
<laughs>
ทิ้งบอมหรือเปล่าขอโทษนะพี่พก
ก็คือ กับพี่พบก็คือไม่มีอะไร
ไม่มีค่ะไม่มีสุดๆไปเลยค่ะ
ก็คือการแยกการเลิกกันครั้งเนี้ยทั้งสองฝ่ายไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับมือที่สามใดๆใช่ไหมคะ
ใช่
ยืนยันได้
ใช่
แล้วมันเป็นเพราะว่าเราไปกันไม่ได้แล้วหรือยังไง
แบบ
คือมันเป็น detail ที่แมทไม่สามารถแบบอธิบายให้เข้าใจได้ง่ายๆรวบรัดอะค่ะคือมันเป็น
ปัญหาสะสมอย่างนี้เหรอ
ใช่ก็ด้วยค่ะอย่างที่บอกคือเวลาเรามีปัญหากันแล้วเวลาเราคุยกันมันมักจะไม่ถูกแก้อะมันมักจะไม่จบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะเป็นด้วย ความที่ แมทก็เป็นคน แบบ ยังไงดี เจ้าอารมณ์ เจ้าอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยก็ออกมาโดยที่แบบ คือจริงๆไม่ได้คาดคิดว่าแบบว่าจะออกมาแล้วออกเลย
เราคิดว่าเขาจะเข้ามาพูดคุยบ้าง
แล้วยังไงลูก
ไม่ค่ะระหว่างนั้นคุณป๋าหรือว่าพี่สงกรานต์ก็โทรมาเราก็คุยกันปกติแต่ว่าแมทรู้สึกว่าแมทว่าแมทเลือกแล้วว่ามันเป็นความสุขของแมทค่ะ
ก็กลัวใจตัวเองว่า
คือ
move on เป็นวงกลมอยู่ใช่ไหมครับตอนแรก
ไม่วงนะ
ไม่วงตอนแรก
จะบอกว่าก็กะว่าให้พี่เขามาง้อเราหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ถูกไหมช่วงนั้นช่วงแรก
ในช่วงนั้นไม่ได้คิด
ไม่ค่ะพี่เขาก็ โทรคุยกันปกติเพียงแค่ว่าแมทเดินออกมามันไม่มีการง้อหรือไม่ง้อคือถ้าจะพูดจริงๆไม่ไว้หน้าพี่เขาพี่เขาก็ง้อค่ะ <laughs> คุณป๋าก็ง้อพี่เขาก็ง้อแต่ว่าแมทก็ไม่ได้งอนแบบนั้นว่าแบบฉันไม่ไปฉันไม่กลับอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ค่อยๆคิดทบทวนตัวเราว่าแบบนี้เราโอเคแล้วสุดท้ายแล้วเรารู้สึกว่าแบบนี้เราโอเคแล้วแล้วมันคือความสุขของแมทจริงๆ ค่ะ
เหมือนความรู้สึกเราตอนนั้นมันบอกว่าถ้าอยู่คนเดียวได้มันสบายใจกว่า
ค่ะประมาณนั้น
อย่างเรื่องคอมเมนต์มันก็อยู่กับแมทมาโดยตลอดตั้งแต่เปิดตัวจนวันนี้ปิดตัวอะไรเงี้ยมันอาจจะมีทั้งคนโอเคกับคนที่แบบอาจจะขออนุญาต
พร้อม
ซ้ำเติมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเออแมทนะ
ได้ค่ะได้แมทรับได้ทุกอย่างอยู่แล้วค่ะแมทรับมาตลอดแล้วแมทก็จะรับต่อไป
อืม แล้วก็มีคนมาเป็นทีมแมทกลับมาเป็นทีมแมทเยอะเลยเหมือนกัน
ก็
อะไรนะคะ
คนที่เป็นทีมแมทก็
กลับเป็นทีมแมท
กลับมาแบบเป็นทีมแมทมา support เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะใน
เยอะเหมือนกันกำลังใจเรา
อ่า
ครั้งเนี้ย
ขอบคุณค่ะ
เออณวันนี้พักก่อนใช่ไหมครับพี่แมทค่ะ
เรื่องใจเรื่องความรัก
เรื่องหัวใจเรื่องความรัก
พักใจก่อนไหมคะ
พักไหมคะ
เรื่องความรัก
พูดจริงๆนะแมทรู้สึกเหมือนแมทเป็นดาราแล้วตอนเนี้ยคือแมทรู้สึกแบบ
เออ ไม่เป็นดาราค่ะ
เป็นดาราแมทเป็นดาราค่ะ
<laughs> แมทแบบว่าคือแมทไม่เคยคิดเลยว่าแมทจะแบบมีความหวั่นใจนิดๆในการที่จะแบบ เริ่มกับใครหรือคุยกับใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีความแบบว่า เพราะว่าทุกครั้งที่ผ่านมาแมทก็คือทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจสุดๆไปเลยอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะแล้ว ก็มีความแบบว่า นิดนึงอ่ะกลัวๆนิดนึง
หมายความว่ามันยอมรับว่าก็เข็ดใช่ไหมคะแมท
ไม่เข็ดค่ะไม่เข็ด
เออ
แต่กลัวกลัวที่
ไม่เคยแต่กลัว
แต่กลัว
ไม่เข็ดแต่ก็หวั่นๆที่จะเริ่มอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือจะต้องใช้เวลาก่อนเนาะ
ในการเยียวยาความรู้สึกตัวเองหรือเปล่า
ก็ได้ค่ะไม่อยากจะบอกว่าใช้เวลาเดี๋ยวไม่มีใครเข้ามา
มาเมื่อไหร่ก็มาเนาะ
เมื่อไหร่ก็มา
เออ
ใช่ไหม open
ฝากด้วยนะคะ
แต่ว่าละครมาแน่
มาแน่
มาแน่อ่ะหลายคนก็คิดถึงตรงนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยแมท confirm มาเรื่องละครเรา
มาแน่ๆค่ะมาแน่ๆครั้งนี้
บทต้องเป็นยังไง
ไม่หลอกแล้วค่ะ
คราวนี้ไม่ถอน
ไม่หลอกแล้วค่ะไม่ถอนแล้วค่ะขอโทษด้วยนะคะ
ไม่แล้วกลับมาทันทีบทต้องเป็นยังไง
บทก็ โอเคนะแมทได้อ่านไปประมาณ5ตอนแล้วก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่าเนี่ยแหละคนน่าจะแบบชอบ ค่ะ
จะได้ เขาเรียกว่าอะไรชัดเจนเมื่อไหร่ช่วงเดือนไหน
พูดได้ว่าเรื่องอะไรเล่นกับใคร
สักเดือนพฤษภาค่ะสักเดือนพฤษภาตอนนี้อยู่ในช่วงเตรียมงานค่ะ
แมทจะบอกอะไรแฟนๆไหมครับว่าได้แมทคนเดิมกลับมาแล้ว
ทุกคนพูดแบบนี้ค่ะแมทก็ไม่รู้ตัวเลยว่าที่ผ่านมาแมทแบบเกรงสุดๆไปเลยค่ะ ตอนนี้แมทก็อย่างที่บอกว่า สำหรับใครที่เป็นห่วงอะค่ะอยากจะบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าแมทโอเคมากๆเลยค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาแบบก็ไม่มีอะไรต้องเสียใจพี่เขาน่ารักแล้วก็ดูแลแมทดีครอบครัวพี่ๆเขารักแมทแล้วแมทก็รักแล้วก็เคารพครอบครัวพี่ๆเขาถึงทุกวันนี้แมทก็ยังคงเคารพพี่สงกรานต์แล้วก็พร้อมที่จะเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นห่วงเสมอขอให้พี่เขา ใช้ชีวิตได้อย่างดีเพราะว่าทุกคนแบบสมควรที่จะได้รับความสุขค่ะ